การเรียนออนไลน์ ระดับชั้นอนุบาล 2 สัปดาห์ที่ 16 วิชาสร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต หน่วยที่ 15 หนังสือน่าอ่าน เรื่อง ลักษณะของหนังสือ และส่วนประกอบของหน้าปกหนังสือ เด็กๆรู้จักหนังสือไหมคะ ไหนลองไปหยิบหนังสือที่มีอยู่ใกล้ตัวเด็กๆให้คุณครูดูคนละหนึ่งเล่มหน่อยค่ะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าหนังสือของเด็กๆมีลักษณะที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ มีทั้งแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส ในบางเล่มอาจจะมีรูปทรงอื่นๆอีกด้วยนะคะ ถ้าที่บ้านเด็กๆมีหนังสือรูปร่างแตกต่างจากนี้ สามารถนำมาแลกเปลี่ยนให้เพื่อนๆได้ดูได้นะคะ ต่อไปเราลองมาเปิดดูข้างในของหนังสือกันบ้างค่ะ เด็กๆคิดว่าหนังสือทำมาจากอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ หนังสือทำมาจากกระดาษ อาจจะชำรุดได้ง่าย ดังนั้นเด็กๆต้องเปิดด้วยความระมัดระวังด้วยนะคะ และเนื้อหาในหนังสือมีทั้งรูปภาพและตัวหนังสือที่ให้ความรู้เด็กๆได้มากมายค่ะ เมื่อเรารู้แล้วว่าหนังสือมีลักษณะอย่างไร ต่อไปเรามาดูส่วนประกอบของหนังสือกันค่ะ ในภาพเด็กๆคิดว่าเป็นส่วนไหนของหนังสือคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นส่วนของหน้าปกหนังสือ ซึ่งในหน้าปกจะมีภาพประกอบสวยงาม เพื่อดึงดูดความสนใจ เป็นการสื่อถึงเนื้อหาหรือเรื่องราวในหนังสือนั่นเองค่ะ นอกจากมีภาพประกอบในหน้าปกแล้ว ยังมีชื่อเรื่อง เพื่อเป็นการบอกให้ชัดเจนว่าหนังสือมีชื่อเรื่องว่าอย่างไร ในบางเล่มอาจมีชื่อเรื่องรองอีกด้วยนะคะ ต่อไปเป็นชื่อผู้แต่ง หน้าปกแต่ละเล่มจะเขียนชื่อผู้แต่ง หรือถ้าเป็นหนังสือจากต่างประเทศ จะเขียนชื่อผู้แปลอีกด้วยค่ะ เพื่อบอกว่าหนังสือเล่มนั้นแต่งขึ้นโดยใครนั่นเอง แล้วหนังสือใกล้ๆตัวเด็ก มีส่วนประกอบของหน้าปกตามที่คุณครูบอกหรือเปล่าคะ เด็กๆสามารถนำกลับไปดูได้นะคะ ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยค่ะ ให้เด็กหยิบหนังสือเล่ม สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กขึ้นมาค่ะ แล้วเปิดไปที่หน้า 13 โจทย์บอกว่า ลากเส้นโยงภาพ หนังสือไปหาภาพ รูปเรขาคณิตให้สัมพันธ์กัน และอ่านคำตามครูค่ะ B O O K book หนังสือ เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าหนังสือในภาพด้านบน ตรงกับรูปเรขาคณิตรูปใด เมื่อเด็กๆสังเกตเสร็จแล้ว ให้โยงเส้นไปได้เลยค่ะ เมื่อทำเสร็จแล้ว ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 14 ต่อได้เลยค่ะ โจทย์บอกว่า ออกแบบหน้าปก โดยวาดภาพต่อเติมจากรูป สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม วงกลม ที่กำหนดให้ และเขียนชื่อเรื่อง และชื่อของตนเองค่ะ เด็กๆสามารถทำตามจินตนาการของเด็กๆได้เลยนะคะ และอย่าลืมเขียนชื่อเรื่อง และชื่อตนเองที่เป็นคนสร้างสรรค์ผลงานด้วยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ ถ้าเด็กๆทำไม่ทัน สามารถนำไปทำเพิ่มเติมได้ค่ะ และนำบทเรียนกลับมาทบทวนอย่างสม่ำเสมอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ